ตำนานนิวคาสเซิลชี้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแน่นอนหากเกียวเคเรสฟอร์มไม่ปัง
ดูผลบอลและวิเคราะห์บอลล่าสุดดูได้ที่เว็บไซต์บ้าน ฟุตบอล
เมื่อไมเคิลโอเว่นออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างชัดเจนว่าหากเกียวเคเรสไม่ประสบความสำเร็จที่อาร์เซนอลผมมองไม่เห็นใครนอกจากลิเวอร์พูลที่จะคว้าแชมป์วิกเตอร์เกียวเคเรสเพิ่งย้ายมาร่วมทีมปืนใหญ่ด้วยค่าตัวมหาศาลถึง เจ็ดสิบสามจุดห้า ล้านยูโรหลังจากมีการเจรจาที่ยืดเยื้อมาหลายสัปดาห์โดยเกียวเคเรสถึงขั้นประท้วงไม่ซ้อมและเอเจนต์ของเขายอมสละค่าคอมมิชชั่น เจ็ด ล้านยูโรเพื่อให้ดีลนี้เกิดขึ้นโอเว่นเน้นย้ำว่าแรงกดดันที่มีต่อเกียวเคเรสนั้นมหาศาลเนื่องจากอาร์เซนอลต้องการกองหน้าตัวเป้าที่ทำประตูได้มานานและการที่เขาเลือกใส่เสื้อหมายเลข สิบสี่ ซึ่งเคยเป็นของตำนานอย่างเธียรี่ อองรียิ่งเพิ่มความกดดันมากขึ้นไปอีกโอเว่นยังปกป้องการตัดสินใจของอีซัคที่ต้องการย้ายทีมโดยอ้างถึงประสบการณ์ของตัวเองตอนย้ายจากลิเวอร์พูลไปเรอัลมาดริดว่าถ้าคุณไม่มีความทะเยอทะยานฟุตบอลก็จะไม่มีความหมายและย้ำว่านักฟุตบอลส่วนใหญ่ไม่ได้ย้ายทีมเพราะเงินแต่ต้องการอยู่ในทีมที่ดีที่สุดการแย่งชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้ากำลังจะดุเดือดโดยเฉพาะลิเวอร์พูลที่เสริมทัพอย่างหนักและอาร์เซนอลที่คาดหวังว่าเกียวเคเรสจะเป็นชิ้นส่วนที่ขาดหายไปของพวกเขา